เจนิสโพสต์ภาพหลังอัพหน้าใหม่คล้ายจีซูมาก เป็นอีกหนึ่งสาวหมวยสุดน่ารักที่มักจะมีผลงานโลดแล่นในวงการบันเทิงอยู่บ่อยๆ สำหรับสาวเจนิส เจนิสตา หรือที่หลายคนคงจะจำสาวเจนิสได้ในเรื่องเมีย 2018 ที่เจ้าตัวรับบทเป็นพลอยใส นอกจากผลงานด้านการแสดงของสาวเจนิสแล้ว เจ้าตัวยังเป็นยูทูบเบอร์ความสวยความงาม และยังเป็นเจ้าของแบรนด์เนม เสื้อผ้าอีกด้วย ซึ่งล่าสุดนั้น สาวเจนิสก็ได้ไปอัพความสวยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวก็ได้เผยออกมาให้เพื่อนๆได้ชมหน้าใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่า หน้านั้นคล้ายกับใบหน้าของสาวจีซูนักร้องวงแบล็คพิงค์อีกด้วย ซึ่งไม่ว่าจะมองไปมุมไหน ก็คล้ายกันสุดๆ ทำเอาแฟนคลับของสาวเจนิสเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนจีซูมาก จีซูปะคะ หรือแวบแรกคือแบบพี่จีซูแบล็คพิงค์เลยค่ะ สวยมากๆ นั่นเองค่ะ